ปลารดแล้วนี่
เอาไหมจะเอา
แม่ปลารดปลาน้ำข้นโอ้หลาย
ไปปล่อย
สบายดีพี่น้อง ฮัลโหล <laughs> หลังจากที่เมื่อคืนนี้เผาโต่งเมื่อคืนพี่น้องหากระฝืนได้หิวนอน มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำว่ามันแห้งหรือบ่สิไปงมปลาเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ นี่กระตาเฮา ไปงมปลากันพี่น้อง แต่ว่าน้ำขอนก็หลายอยู่ตามไหนานะสิมาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง ทำบ่ได้อันนี้ถึงสิไปไหนา น้ำมันนี่ยังมีอยู่แต่ว่าในไหนาขอนเบิดแล้วเดะ ก็บ่เบิดเนาะแต่ว่าขอนหลาย ปลาแล่นยั่วๆอยู่ โอ้สแปรเมื่อสลอยไปสแปรเมื่อเอาเสือกันยาว ไปไปไป ปลาบ่ ปลาปลาไปปลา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 โอ้ปลาปลาปลา
นี่
โอ้ปลาปลาปลา
ไปน้ำแยงกันแล้วกัน
กินปลาแล้ว กินกิน โอ
ปาก้กิน
ยปลาปลาปลา ว้าวปลา
เอาไม่กินงู
กินน้ำปลา ฮะ งูยังปลาเหมือนงูตัวอร้อยตัวพยายามตากล่องดูตัวกระเต้
เอาอีกแล้ว
แม่นี่
ว้าว ปลาไหลดิ
นี่นี่
จักโตกิ่งนับดู อือเอาบ่
นี่ เอาปลา
ปลารดแล้วนี่
เอาไหมจะเอา
แม่ปลารดแล้ว
เอาบ้าน้ำ
น้ำ
ปลาใช่สิมีน้ำ แต่ที่เฮา จับให้ปลาเนี่ยเออมีน้ำปลาเข็งนะแม่นละ เพิ่นอยากได้ เสียงอ่อนขนาดเนาะ กิ่งน้ำคือหลายแท้ปลานะเก็บมาให้ปลาเนี่ย
นี่หันอะไรจังเลย
ปลามีน้ำ
นี่
ปลาหลายๆเลยปลา เอาไปปล่อยใส่น้อง กินโมเบิดกะหรือว่าสลอยเอาบ่ ปันกินก็สลอยคืนเฮ็ดปลาแดกนั่นหน่อย
ที่แม่เห็นนะเสียไปได้ก็
ยามโต่งมาแล้วพี่น้องได้ปลาหลายเติบเนาะมีแต่ปลาเข่ง เมาอยู่ไหหน้าเฮาพี่น้อง
อ่ะปลาดุกหน่อย
ใช่ปลาดุก
อืม
อืมเสียดายดิ
นี่ไปมันแดง
เออ แกเอาบอลมันนั่น
อ่ะปล่อยลงเวน
ไปเอาปลาน้ำขอนพี่น้องใช่ มันบืนไปตายเนาะเอาน้ำมันแห้งปลามัน มาเอาปลาให้ใหญ่แล้วมาเอาปลาให้อยู่โคก ไปกาแฟเก็บปลาน้ำขอนไปปล่อยอยู่น้องเขาเนาะ น้ำมันแห้งปลาไว้ดิ ทั้งที่ฝนหักกระตกไปวะฮะ
เด็กน้ำจุ่มเลย
ใช่โอ้ปลาเข็งหน่อยเน้นแต่หัวมันเนี่ย ปลาน้ำขอนพี่น้องนี่คือ น้ำแห้งไว้ลี่พี่น้องปลายังบ่ทันละมาอยู่ใหญ่ซ้ำเนาะ
คือว่า
ปลากำลังไหล
แดดสองสามมื้อ
เนาะมันทันที่แห้งแล้ว
เด่น หลังเพิ่นเด่นก็เขียวอยู่
เก็บเก็บปลากัน อืม
เอาปลาดุกออก
ไม่ได้เอาถ้วยมาตักเอา นี่โหแม่นเบิดนะ ปลาเค็งคือลายปลาเค็งพี่น้องลายแห้ง ทางนั้นก็เอาปลาน้ำขอนมันหลายแฮงพี่น้องเอ้ยบ่ก็เอานะสั่นแล้วมันตายถิ่มซื่อเนาะไปเนาะมันหลายโพนเด้อ โอ้ ปลาเค็งนะตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิดโอ้ปลาน้ำขอน อืม ปลาบักหลาย ครึ่งกระตา รวมทั้งปลาน้ำแห้งอยู่แน่น ไหนาหยังโอ้ ปลาซิวเนาะ เต้นปลาซิว โอ้ย โอ้ยมันบ่เบิ่งเด้อ
นี่
สิเบ็ดให้ยากยากพี่น้องว้าปลาน้ำขอน อู
น้อนเลยเนาะอ้อ
ย แสดงว่าปลาเค็งมาอยู่ในนี้นี่ แม่นเบิดแล้วนี่พี่น้อง
นอนกันกัน
ปลาที่ เอากระตาลงมาปงมัน อืม นี่นี่ เสือไปเอาตัวนั้นก่อนบ่ ปลามันหย่อนอยู่ในนี่นะ มันก็เบิดทางไปเนาะห้องน้ำน้ำมันแห้งปลามันนี่ โอ
ลมแห้ง
้ยพี่น้อง แดดพัดลม
นี่สามตัวตัวหลายตัว
น้ำมันแห้งไว้สี่พุ่นเด้
สามสี่ตัว
สามสี่ตัว
ตัวใหญ่เนาะ
อือ อือ เขาเก็บบ่ได้ดอกตากล้องมือสิเปื้อนบ่มีน้ำล้าง เพราะน้ำมันแห้งหมดแล้วตอนนี้ อืม
จุ่มกันนะสามตัวสองตัว
โอ้นี่แป๊บนึงเลยปลา ปลาเข็งลายเลยเหรอพี่ มันยังอยู่
เอามือเกี่ยไปจะได้เป็นเด่น
อืมแม่นเลย โอ้ อืม แม่นนอนตายก็ได้
ปลาดุกน้อย
บ่ได้ตายเลย ปลาดุก ไปปล่อยเบิด ที่แท้เลยยังบ่ทันที่ใดน้ำแห้ง ฝนบ่ตกแป๊บเดียวพี่น้อง จักมื้อแล้วประมาณสิบมื้อบ่ ปลาขอนเบิดเถอะ แถวเจนาแม่นเบิดอะพี่น้องปลาขอนเจนา เสียวไปย่างไปเอานั่นก็มีบ่ มีอยู่ มีบ่ ปลาขอน่ะมันบืนไปปลาขอน่ะ อืมเน่าถิ่มเบิดแล้ว ใช่อะ อันนี้ก็แม่นบ่อู้ยปลาน้ำขอนพี่น้อง ใช่บ่ อ่าปลาเค็งน้อย ปลาซิวหันตายแล้วปลาซิวมันบ่ยืนปานใด ตายไวคือเขาว่าละใจปลาซิว ตายไว อืม มันเก็บปลาน้ำขอนเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาหลายตัว
เอาง่ายกว่าปลาโอ้ยก็มือกรอบเอาเลย
อุ้ย บักหลายตัวนะ
เอาง่ายกว่าปลาน้ำเอาง่ายกว่าปลาลงโต่งกับปลาน้ำขอนเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้โหปลากระเดียวบ่หลายตัว
กำเอา โอ้ย เต็ม เต็มตากล้องเต็มกล้อง อันนี้ได้มี
เออกองกันนี้ฮะ
เนาะก็บ่ปานใด
ให้ไปกอง
คันทำบ่ไม่เห็นสิตายเนาะ แม่น เบิดละ อยู่ตรงนี้บ่ อืม
เบิ่ง
ไปซะ แห้งแล้วป้าเบิ่งนี่นี่บ่ได้แม่นน้อยเด้นี่เนาะมันอยู่ในหากกอัน โอ้หากกปอิหยังสโนว์ ต้องงมเบิ่งดีๆบ่อนใดคุ้นๆนะแม่นเลยป่า
เด้นี่เห็นบ่
เออนี่ เออมันก็เก่ง นี่ก็แม่น
อืม
แม่นว้าวแม่นวะโอ้
ตกโต๊ะ
<laughs> กูงมละมวนเด้ สอง พันระเบิด จะไปงมปลาน้ำขอน <laughs> จะบอกนะว่าในตีนทางก็มีโอ้ เหยียบมันนะบ่จัก จะลอยเอาปลาอยู่บ่เกาะ อ้านี่ก็แม่นบ่เป็น ปลาเค็งนี่เนาะ อืม
อืม
มันซักเขาเงาพวกเขา มีอยู่นี่ นี่ตัวนี้เงาพวกเขาหน่อย
สอง
สองตัว
สามตัวก็ได้
อืม แรกๆก็เอาปลาน้ำขอนหลังๆก็ลกหญ้ามันเลย <laughs> ลกจนว่ามือสิสอดพี่น้องเจ็บมือขนาดเลยบ่ได้ใส่ถุงมือแต่ว่าไม่เห็นหญ้าลายแหละสะออน สะออนแบบอยากลกออกนะ อันนี้หน้าดำพี่น้องเหลืองแล้วมันจืดฟุยแล้ว โอ้ บอกก็สลอยเมื่อแล้ว คือสิได้หลายเติบ ตะเวนสิตกดินแหละ อืมพี่น้องปลาน้ำขอนนี่ ก็มีแต่ปลาเข่งปลาขอนส่วนหลายน่ะปลาเข่งพี่น้องเลย กับปลาซิว ตัว ตัวนี้ก็ถือสิว่าหลายกับบ่หลายที่รอเท่าให้บางใดที่เราเอาเนาะ ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องคาตะลกหญ้า เอาปลาน้ำขอนเอาไปเอามาไปเอาไปลกหญ้าสลัดมันไปแต่อยากหัว บอกก็กับสลอยรอเอาพอดีเบิดเลยเพราะว่าเอาให้เราเอาเฮาน่ะไปลกหญ้า <laughs> เสาแปรมาแต่ลกหญ้าพี่น้องตะกี้นะไปเอาปลาน้ำขอนไปเห็นหญ้าแล้วลกหญ้าอีพ่อเราใส่ปุ๋ยก็เลยลกพอดีงามมาเอาปลาน้ำขอนนี่ไป มาเห่า <laughs> หน่อยเฮาไว้จื้อเจ้าของหน่อยนะ ตีนบลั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 บอยู่โอ้ยปลาน้ำขอนเอาง่ายเลี่ยนนาเขาจะเป็นหน้าวาง
อืม อืม
ป้า บลับลับลับอยู่ หลายตื่นที่จังนี้เนาะ ถ้าทำบ่เอามันก็ตายทิ้งซื่อๆพี่น้อง นี่เปิดที่เขา ปลาซิวก็มี อืม กระบอกก็เอามือลงได้เป็นเครื่องกระตาหน่อย ได้ทางปลาดุกนำกัน
อืม
แต่นี่ลายไปจากตัวนี้ เอามือกอบมึงเด้อ ลายไปจาก เห็นมันดิ่นปลาปลาปลากายมาปัดเอาปลาน้ำขอนโอ้ลายเสย มีเสยเนาะ ปีนี้น้ำมันลายพ้นตกดีนะปลาก็เลยลายแต่ว่ามันแห้งนะพี่น้องเลย แล้วเราจะเอาเมื่อแหวแหวปล่อยในหนองเนาะ
อืม
ที่ตมเต็มหน้าเต็มตาเลย ไห่นี่มันคอนแจเดียวนะน้ำมันบ่ลายปานใด นี่ปลาบักลายนะพี่น้องไปไปปล่อยในหนองเขา แต่หัวสลอนนี่เนาะ เครื่องเครื่องกระตาน้อย ลายมายังดุ เดือแต่พอมา อันคือสิเอิ้นบักน้อยกับบ่แม่นบักนอนสิ <laughs> เขาหวานกำลังงามวางกลางงามเลยดอน เอาปลาไปปล่อยอยู่หนองนะพี่น้องรับบ่ได้เฮ็ดกินได้เพราะว่าปลาในขู่น่ะก็หลายทุกคนเลย ปลาถึกโต่งเมื่อคืนเนี่ยเด้ยังกินบ่เบิดอยู่ นี่บ่ หลายซื่อๆนะ ตัวนี้ก็อยากแห้งคือกันนำนะ หากบ่แห้งใส่เบิ่งเด้อ ล้างแล้วได้หลายอยู่ โอ้มันบ่คักปานใดเนาะ เพราะว่ามันยังมีขี้ตมอยู่ ไปปล่อยอยู่น้อง ตัวนี้บ่แห้งง่ายดอกมันต่ำ มาหอดน้องนะพี่น้อง อาจจะเอาปลาไปปล่อย จนเกิ่งกระตาปลาก็ได้ มาแหลนน้ำหลัง <laughs> แหลนกระลวกลวก ช่วงนี้เห็ดปวกออกพี่น้องแต่ว่าเราคือบ่ได้เห็ด เห็ดเบื่อ ว่าพื้นเห็ดปวกออกแล้วก็ไปส่องมึงเห็ดอยู่เลย เห็นเขาได้ในโทรศัพท์ แล้วว่ามันหาสิแห้งแล้วถังขยะหักสิเอามาจุดก็ อื่นก่อนสเปรย์ ทอกปลา
พวกที่เหลือก็เป็นสอง
ล้างมันกันเด้อ เบิ่งก่อนว่ามันได้หลายปานใด โอ้ดีใจขนาดเลย แต่มันบ่ได้มักนำอยู่นี่นะ พอมันหนีจากอันนี้แล้วไปเกิด <laughs> มันไปเกิดบนอื่นนะมันหนีบนนี้แหละ มันไปอยู่ในหนองในไหนานะ ถอกลงดู ถอกลง โอ้ย อืมหลายดีหรอ มีทั้งตัวตายตัวเป็นเบิดแล้วนะเอาคือไปไวเด้
เอาคืออยู่เทิงคุ
ดีมันตื่นน้ำใหม่ ตะเลิดขึ้นโคก ปลาตื่นน้ำใหม่ ตัวน่ะตายตัวน่ะ เจ็บขึ้นโคกตัวตาย เออมันมันตื่นน้ำใหม่นะไปน้ำในพวกดำหงป้อหลายดิเชีย ในพวกพี่น้องพวก ป้าไปมันคือไปนั่นน่ะ
อืมคือไป
ไปตามขางหนอง เอาปลาขึ้นไปนั่นนี่พี่น้องพวก แถวมันเบิดแถวนั้นนะ ดำหงอยู่ เออมันคือไปนั่นเนาะ เอาหัวอาหารมาเกลือมัน เฮ้อปลาขึ้นไปนั่นน่ะเบิ่ง ของพี่น้องเบิ่งกัน กระยานเฮาคือกันเนาะเออมันหักไปตามแคมเลยโห ไปแล้วคุณ อืมเป็นสายอยู่ จะแปลมันบ่เคยพอน้ำเลิก <laughs> ปุ๊ไปแล้วไปแล้วคุณ เออมันคือไปดำแคมมันเนาะปุ๊ไปเป็นสายเลย มันก็แม่นนี่เป็นพุงเลยมาบัดนี้เราสิเกลือกับพี่น้องหัวสิกินหรือบ่ เอามาปล่อยแล้วก็เกลือแล้วมันสิทันปลาใหญ่บ่ปลาใหญ่เคยกิน น้ำลายอยู่เลยพี่น้องบ่ทันละฮอดเดือนเก้าเดือนสิบซ้ำ แต่เก่าน่ะล้นหนองคันมันบ่ล้นนี่โอ้แสดงว่าปีนี้แล้งอีหลีแล้ว ก็บ่แล้งเลยฝนตกอยู่ตลอดเนาะ หากช่วงนี้มันอยากทิ้งถิ่มช่วงเลยฝน ปลาน้ำขอนสนั่น คันมันอีกประมาณอีกสี่ห้ามื้อนี่แห้งเบิดแล้วล่ะว่า ปล่อยแล้วก็เกลือหัวอาหารมันบ่ฮู้ว่ามันสิกินหรือบ่ปลาเค็งมันบ่เคยกินเลยหัวอาหาร อืมคันเอาไปปล่อยบ่อนอื่นก็ย้านน้ำแห้งนี่ผู้ปลาซุมนี้ตัวใหญ่ผู้ อันนี้ปลาตะเพียนปากโต <laughs> ปากมันใหญ่แฮะ สู้หัวกันมากินสนั่นอยู่ แล้วปลาน้ำข้น ปล่อยใส่น้องเขาให้มันโฮมอยู่นี่แหละ ยามแล้งก็พอได้ตึกกิน หลายเนาะ อันนี้มาขอกินหัวอาหารปลาแล้วพี่น้องไก่ทางหลัง โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย เบิ่งนี่คนนี้มาขอกินหัวอาหาร แต่ มาขอกินหัวอาหารปลาเคยกิน เหลือง